เอาสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับเทปปูนางครับ พ่อปูยังออกมาแล้วพ่อปูนางพ่อพ่อจับเร็วเร็ว พ่อจับใช้ดับเร็วเร็ว
น้องจับเองเลยจับได้ไหม
พ่อจับพ่อมันวิ่งแล้ว พ่อจับเร็วเร็ว
มันวิ่งไปไหน
นี่นี่นี่เอ๊ะนี่
แนบอยู่ไหนนะน้องจับได้ไหมเนี่ย
ได้แล้ว ได้แล้ว
ไหนโชว์หน่อยเอามาโชว์ให้พ่อดูหน่อย
ว้า ว้า
ไหนโชว์ให้พ่อดูหน่อยเร็ว โอ้เก่งมากเลย
พ่ออีกตัวหนึ่ง
น้องจับเองเลยน้องจับเองเลย
ว้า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 
ไม่ต้องกลัวหรอกกลัวทำไม
พ่อตัวน้อย พ่อตัวอะไรตายอยู่อ่ะ
มันตายแล้ว
ปูอะไรตายอ่ะ
มันตายเองของมันนั่นแหละลูก
พ่อปูตัวนี้
กูตัวไหนน้องจับเองสิ จับได้ไหม
จับจับอื
จับเล
ม
ย
จับ นี่อ้า
เฮ้ยโอ้ย
พ่อตัวหนึ่งอะไรวะน่ะ
ล่วงแล้ว
อุ้ย
โอ้ย มันจะกระจีน้องเห็นไหมนั่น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 เออจะกัดน้องแล้ว มาเดี๋ยวพ่อจับให้มา
พ่อจับจับจับ
เดี๋ยวพ่อจับตัวนี้ให้มา อืมมันจะกัดมือน้องแล้วนั่นน่ะ
อุ้ยตัวใหญ่
ไหน
ตัวใหญ่
ว้าว
ไหนไหนตัวน้อย
ตัวใหญ่มากเลย
พ่อตัวน้อยไหนล่ะ
ตัวน้อยไหน นี่ไง
ไหนไหนไหน
ไหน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 
ว่าวันนี้
ไหนมันอยู่ไหน
ว่านี้ปูอะไรอ่ะว่าปูทะเล
ปูทะเลกับปูนามันอยู่ด้วยกันไม่ได้
นี่มันอยู่นี่
ไหน
มันอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ไม่ได้ปูนากับปูทะเลมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับ
มันมันเอาปูมกดกัน
หืม
ว่าปูว่าไม่เอาหรอก มันจะได้
ไหนเอามาโชว์อีกทีสิ เอามาโชว์ให้พ่อดูหน่อยโชว์ให้พ่อดูหน่อยก่อนเร็ว
ปัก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 
เร็ว อ่ะสวัสดีครับก่อนเร็วมาสวัสดีครับอีกทีนึงก่อนเร็ว
บ้าน ทำอย่าง
น้องจะเอาไปไหน
ไป เอาเอาตรงนี้
ฮะ ให้มันไปหาลูกมันนะ ไม่ต้องไปจับมันมาอีกสงสารมันปล่อยมันไปหาลูกมันนะลูก
ปล่อยหายไปไหน
ปล่อยปล่อยไปเลย
มันจะไป
เอาปล่อยลงน้ำไปเลยครับ
ปล่อยตรงนี้เหรอ
ครับปล่อยไปเลยครับ
เอ้ยให้มันอยู่ตรงนี้เลย
ครับออกมาลูกออกมาปล่อยก่อนปล่อยก่อนเร็ว
มันปูจะไปไม่ได้เหรอ
ไปไปได้ลองปล่อยก่อนสิ ปล่อยแป๊บนึงก่อน
ไม่
ปล่อยก่อน ปล่อยมันก่อนเร็ว ปล่อยปูนาไปหาลูกมันก่อนเร็วสงสารมันเร็ว เร็ว ลองปล่อยมันไปก่อน
ลองปล่อยนี้เหรอ
ครับ
ที่คนจะไป
ปล่อยเร็ว ปล่อยไปเลย
อ่ะอยู่ตรงนี้อุ้ย
เอาปล่อยก่อนว่างปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยมือออกก่อนเร็ว ปล่อยออกก่อน
ค่อยไปจับอีก
ปล่อยออกก่อนเร็วเร็วสงสารมันลูก มาเดี๋ยวพ่อปล่อยให้มาเดี๋ยวค่อยจับใหม่เร็ว เออเดี๋ยวพ่อปล่อยก่อน ไป
มันถูกกระปรกจังอ่ะ